ครับสวัสดีครับ อืม วันนี้เรา ได้ปูม้านะครับ ปูม้าไข่ ไข่นอกกระดองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยแถวที่เราเคยเคยปล่อยนะครับ นี่ครับ เยอะครับเนาะ โอ้สองกระป๋องนะครับสองกระป๋องมีไข่เต็มท้องนะครับ นะครับ พอดี ว่างนะครับ ก็เลยไปเอาปูจากที่บ้านแม่นะครับ เราจะเอาไปปล่อยด้วยกันนะครับ ไปกันเลยครับ นะ เดี๋ยวเดินทางเดี๋ยวเดี๋ยวปูมันจะตาย ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยป่าชายเลนแถวที่เราเคยอยู่ นะครับทำวันนี้นะครับ จะรอดไม่รอดก็อยู่ที่ธรรมชาติอีกทีหนึ่ง นะครับ ปล่อยปูไข่นะครับ เราเราจะเดินทางไปด้วยกันนะครับ
เข้าคาร์ดไว้ยังไม่ได้ออกเลย ไม่ได้กดออกจากคาร์ด
ว่ายัง
ว่า เฮ้ยหน้าหัวแล้วก็คอเลย กล้วยหมูเล็ก มันไปไอ้เนี่ย ลมมันออกอะ เจาะเจาะแล้วก็พี่บอก
ใกล้จะถึงแล้วครับ จะรอจะรอนะเว้ยถือใจหน่อย เดี๋ยวจะพาไปปล่อย ออกลูกออกหลานจะได้กิน
ของวาดรูปปะ
ตลอดปีตลอดชาติ
สปอร์ต
นี่ก็จะเป็นแสมสารวิลล่า
บ้านไหนวะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้อ่ะผ่านมานานแล้ว
นะครับ
เพราะอะไรวะ
แถวที่เราเคยมาปล่อย
โอ้
ครั้งนะครับ เวลาเราได้ปูไข่มาเยอะเราก็จะเอามาปล่อย
ตั้งแต่อยู่มสี่อ่ะตอนนั้นไม่รู้
นะครับ เพื่อวันข้างหน้านะครับ
ปี
นะครับ เพื่อลูกหลานของเรานะครับ แล้วอีกอย่างจะได้ไม่หมดจาก
สามปี
เฮ้ยแล้วเข้าไปเลยได้เนี่ย
ทะเลนะครับปล่อยปูไข่
ใช่
นะครับเพราะไข่นอก นะครับ ส่วนมากเข้าไปก็จะกินแต่เนื้อปูอยู่ดีนะครับ นะไม่ได้เยอะก็มาปล่อยไปกันเลยครับ นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับท่าเรือสะพานพระเจ้าตากนะครับ ที่เรามากันบ่อยๆไปนู่นเลยลูกไปนู่นเลย
เจอตรงไหนเหรอ
เขาจอดตรงนู้นเลย
ตรงสถานตรงนี้ก็จะเป็นป่าชายเลนนะครับ
แม่บอกแล้วแม่บอกแล้วบอก
นะครับ
ที่เหรอ เนี่ย
นู่นเลยเขาถามแล้วเขาบอก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทหารเขาดูแลอยู่ นะครับ
นาน
นี่ลงไปนู่นเลย
ทหารยังไม่ตกใจเราเข้ามาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเอาไอดี
ไปได้ไปนู่นเขามาออกกำลังกายแล้ว
มาทำอะไร
อ๋อ
เอาหนูว่าปล่อย
อ่า
ขี้เกียจเดินออกกำลังกายไม่ทำ
ปู นี่จะยกปะ
เดี๋ยวปล่อยตรงนี้นะลูกตรงชายเลนเนี่ย ตรงนี้ดีกว่า
ไปปล่อยตรงนู้น
ถ้าไปตรงนู้นน่ะปลามันเยอะนี่นี่นี่ปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนี้
เออเดี๋ยวเราหาแล้วจะลง
เออ หรือจะไปปล่อยตรงชายเลนตรงนั้นวะอุ้ยน้ำมันลงเดี๋ยวมันขยับลงไม่ทันเนาะ ใช่ปะ ครับตอนนี้เรามาถึงสถานที่ที่เราจะปล่อยแล้วกันแล้วนะครับ ไป ปล่อยตรงไหนดี ตรง
ตรงนี้แหละ
ตรงชายเลนนู่นเนาะ
นี่ไงตรงนี้แหละเป็นร่องน้ำไปเลย
ฮะ เอาไปไปไปเอาไปปล่อย ลงไปลงไปเดี๋ยวไปไปล้างเอาทีหลัง
เร็ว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  ฉันว่าแล้วฉันต้องเสีย
กันไกลมา
จะปล่อยแล้วเนี่ย
ลงไปนู่นเลยลงไปนู่นเลย ตั้งนู่นเลย นะครับ เดี๋ยวจะให้แม่บ้านกับ ลูกชายเป็นคนปล่อยนะครับ มีไข่นะครับ ปล่อยตัวไหนที่เขารอดก็เอาหนังยางออกด้วยเอาหนังยางออกด้วย ตัดเออ เอาหนังยางออก ระวังมันหนีบ เทเทก่อนลูกเทน้ำเทน้ำไข่มันออกเทน้ำลูกปูที่มันฟักออกไปก่อน
ก็
นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวมันก็มันนอกน้ำอยู่เดี๋ยวมันก็ฟื้น เดี๋ยวเทไข่มันไปก่อน
ไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลย
อืมข้าวมันออกเนี่ยเดี๋ยวค่อยตัดหนังยางออก ดูด้วยหนึ่งกำลังออกนะ อืม เห็นไหมครับไข่มันกำลังออกเนาะเดี๋ยวที่เหลือเราก็จะมาตัดหนังยางนะครับ เป็น ปูไข่
มี
เออช่างมันช่างมัน ไข่ทุกตัวนะครับ นะปล่อย อ่าปล่อยปล่อยปล่อยเลย เดี๋ยวเขาก็ฟื้นมันขี่รถมาไกล นะครับสถานตรงนี้นะครับก็จะเป็นป่าโคงกลาง นะครับที่กำลังปลูกกันนะครับตอนนี้ก็ติดกันหมดแล้วนะครับ กำลังขยายออกไปนู่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานพระเจ้าตาก นะครับที่สามารถเราวิ่งออกกำลังกายบนสะพานนู้นนะครับ นะเขากำลังจะขยายตรงนี้มันจะเป็นไม่ใช่ชายเลนนะครับมันจะเป็นหิน หินกรวดพวกนี้นะครับแต่เขากำลังเริ่ม ก่อสร้างนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยน่าจะเป็นป่าชายเลนได้นะครับ ทำให้พวกปู ปลาเล็กปลาน้อยนะครับเข้ามาอาศัยอยู่ได้นะครับ เหมือนกับปูที่เราปล่อยนะครับถ้าปล่อยเขาจะอาศัยอยู่ตามนี้แหละครับนะเดี๋ยวพอเขาแข็งแรงเขาก็จะออกไป ตามสัญชาตญาณของเขานะครับ ไปเลย สามสิบเจ็ดตัวนะครับที่เราเอามาปล่อยนะครับ นับจากที่บ้านมานะครับสามสิบเจ็ดตัว นะครับช่วยกันปล่อยนะครับตัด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 ปล่อยตัดปล่อยเลย นะครับ ครับทำได้เท่าที่เราทำได้นะครับนะ นะครับ เขาจะใช้ชีวิตรอดไม่รอดก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
คะ ขอขอถ่ายรูปหน่อย
นะครับ เราก็ช่วยกันทำนะครับนะ นะครับ สร้างไปด้วยกันนะครับ กินบ้างปล่อยบ้างนะครับ อันไหนที่เป็นปูไข่ ไข่นอกกระดองปูพร้อมที่จะ ขอโทษทีครับผม นะครับ เราก็จะปล่อย นะครับ ถ้าเรามีแต่กินแต่กินแต่กินอย่างเดียวนะครับถ้าเราไม่ไม่คืนกับธรรมชาติ มันก็จะ ประชากรก็จะลดน้อยลงนะครับเราก็จะปลูก นี่แหละครับเป็นปูไข่ที่เราได้ทำการปล่อย อันนี้หมดหรือยัง แล้วเนาะ ไปแล้วไปแล้วครับนู่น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  ไปยัง นะครับ เห็นยัง เริ่มไปแล้ว นะครับเขาก็จะออกไปสู่นะครับ เขาอาจจะเพลียหลังจากที่เราจับเขามานะครับนะ
อุ้ยรอดหมดเลยอ่ะ
ประมาณสามสิบเจ็ดตัวนะครับที่เรามาปล่อย
รอดหมดเลย
นะครับทำได้เท่าที่เราทำได้นะครับ นะครับเขาก็จะออกไปอยู่ตามบริเวณนี้แหละครับนะหรือไม่ก็ปูก็จะไปขุด ดินขุดทรายอยู่นะครับเวลาน้ำแห้ง นะครับหรือว่าน้ำน้อยๆบางทีเขาหมดเรี่ยวหมดแรงเขาก็จะอาศัยตามธรรมชาติของเขานะครับ นะครับผมก็ ถ้าชอบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับนะ ถ้ามี อ่าปู ไข่เยอะๆเราก็จะมาปล่อยนะครับนะครับถ้าเราได้เยอะนะครับส่วนที่มีไข่นอกกระดองเราก็จะนำมาปล่อยนี่ เป็นปู ธนาคารปูม้านะครับ รวมด้วยธนาคารปูม้านะครับที่แม่ อะไร <laughs> อะไร
กูหนีบอ่ะ
ปู
ปูหนีบดิ
ปูปูหิน <laughs> ปูหินนะครับปูหินตามชาย
เดินไปหามันอ่ะ
นี่นะครับตามชายฝั่งนะครับเขาไม่ก็หินนี่พอดีแม่บ้านก็เหยียบแล้วปูมันหนีบ นะครับนะครับเป็นปูหินไม่เป็นไรครับอยู่กับธรรมชาติก็ประมาณนี้ นะครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนรุ่นหลังเขาได้เห็นนะครับได้ทำ นะครับ มันอาจจะไม่มากนะครับมันอาจจะไม่มากแต่เราถือว่าเราได้ทำ นะครับ นะครับปล่อยปูแม่ไข่นะครับตามโดยธรรมชาติแล้วนะครับเขาก็จะ อาศัยอย่างนี้แหละครับนะอาจเราจะจับมาจาก น้ำแม่น้ำลึกๆนะครับแล้วก็
ตอนที่
ขึ้นมาปล่อยชายฝั่งเดี๋ยวเขาก็ไปของเขาได้นะครับเขาที่ยังไม่ตาย นะครับ นี่ครับโครงกลาง เดี๋ยวเราจะไปแวะตรงนู้นนะครับป่าโครงกลางที่ว่า ใหญ่ๆแล้วนะครับเราก็จะไปรีวิวตรงสะพานนั้นให้ชมด้วย นะครับ ครับผมก็อย่าลืมนะครับนะครับคลิปนี้นะครับ นะเดี๋ยวไปถ่ายรีวิวตรงนู้น หมอนะครับนี่เป็นทหารที่เขา รับผิดชอบอยู่ตอนเย็นไปกันเลยครับ ไปครับตอนนี้เราก็ปล่อยปูเสร็จเรียบร้อยเราก็จะกลับบ้าน นะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูรีวิวตรงนู้น สถานที่ นะครับตรงนู้นก็จะเป็นสะพาน ที่ว่าคนเขาจะข้ามไปเกาะกันนะครับ
แป๊บนึงพอ
นี่ครับตรงนี้เป็นป่าใหญ่ปลูกหลายปีกันแล้วครับ นะครับตรงนี้เขากำลัง ขยายพันธุ์นะครับ นะครับพอได้ที่แล้วก็จะไปปลูกต่อต่อที่ที่ผมไปถ่าย ที่ปล่อยปูเมื่อกี้นะครับนี่กำลัง เพาะชำกันอยู่นะครับ ทีนี้ครับนี่ นะครับพอเป็นพื้นป่าก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปพาไปดูใกล้นะครับ นี่แหละครับแถวที่ผมชอบเอาปูมาปล่อย นะครับถ้ามี อ่าปูไข่เยอะๆผมก็จะเอามาปล่อย นะครับ เขาจะได้อาศัยอยู่นี่ป่า โกงกลางนะครับโกงกลางใบใหญ่นี่ครับ นะ นี่ครับ นกก็มาอยู่นะครับ ทำบ้านทำรังได้ นะครับ พวกปู ปูเลปูแสมอะไรเขาก็จะมาอาศัยอยู่นี่ ถ้าเราจะไปจับหมดสิทธิ์นะครับมันเริ่มหนา นะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็น ให้ฟื้นฟูพวกสัตว์น้ำสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เข้ามาอาศัยอยู่ นะครับนี่ ครับเมื่อเดือนที่แล้วผมก็มาปล่อยตรงนี้ นะครับมาปล่อยตรงนี้ น้ำกำลังเริ่มขยับลงนะครับผมก็เลยเอาไปปล่อยไว้ตรงนู้นนะครับ เผื่อเวลาน้ำมันแห้งเขาก็จะได้ออกตาม ไป ลงไปตรงน้ำลึกออกไปเลย นะครับตัวนี้ก็เป็นป่าโกงกาง นะครับเริ่มขยายไปนู่นนะครับเนาะ นะครับ เมื่อปีที่แล้วที่ผมก็นะครับเดินลอดสะพานนี่มา หาหอยดู นะครับยังไม่โตขนาดนี้ตอนนี้โตแล้วนะครับ นี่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 นะเดี๋ยวผมลอดสะพาน นะครับนี่ครับ นู่น ที่ทำกันแรกๆหลายปีแล้วครับ เนาะเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับบริเวณแถวนี้นะครับพอมันโต นะครับก็จะเป็นป่าใหญ่อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีพวกนกกระยาง นกต่างๆนะครับมาอาศัยอยู่เชื่อได้เลยว่านะครับ สวยงามนะครับ ครับผม ครับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เหมือนเอาปูมาปล่อยนะครับ เพื่อลูกหลานวันข้างหน้านะครับ เราจะได้ อ่ามีปูกินไม่อดไม่อยากนะครับ วันข้างหน้าทำวันนี้ดีที่สุดครับ วันข้างหน้าเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อเขารอดเราก็จะได้มีปูกินตลอดนะครับ ครับกับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา นี่ครับ นะครับ เหมาะสำหรับการปล่อยปูนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ พอมืดหน่อยปลามก็จะหลับจะนอนนะครับ นะไอ้ลูกอยู่ในตัวเขาก็จะ ไป เจอกันใหม่ bye bye นี่ครับไป ไปเลยครับ